พ่อวีระพงษ์น้ำตาซึมก้อยชาลินีโผล่เซอร์ไพรส์จะกลับมาอยู่ที่วงศิลปินภูไทไหม พ่อวีระพงษ์น้ำตาซึมก้อยชาลินีโผล่เซอร์ไพรส์กลางเวทีศิลปินภูไทหลังอำลาวงไปทำตามความฝันกว่าสองปีเต็มมีโอกาสจะกลับมาอยู่ที่วงศิลปินภูไทไหม เป็นเซอร์ไพรส์ที่ทำเอาน้ำตาซึม กันทั้งบนเวทีและหน้าเวทีเลยทีเดียวเมื่ออดีตนางเอกหมอลำของวงศิลปินภูไทก้อยชาลินีหวนคืนเวทีมากราบพ่อวีระพงษ์ แบบไม่ทันตั้งตัวหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่าสองปีเต็ม และเมื่อวันก่อนพ่อวีเพิ่งโพสต์ว่าฝันเห็นก้อยและกอดกันร้องไห้สำหรับ ก้อยชาลินีโด่งดังมาจากบทขูลูนางอ้วและได้รับความนิยมสูงสุดจากบทนางเอกของทีมงานศิลปินภูไท ซึ่งสังกัดอยู่ศิลปินภูไทนานถึงหกปีจนได้ฉายาเป็นลูกสาวคนเล็กของพ่อวีระพงษ์ ซึ่งแฟนคลับต่างใจหายก้อยอำลาวงไปเพื่อเดินทางหาประสบการณ์ข้างหน้า ด้วยสภาวะโควิด สิบเก้า ในตอนนั้นที่วงกำลังประสบวิกฤตหนักก้อยจึงได้ขอลาพ่อเพื่อขอเดินทางก้าวไปข้างหน้า และได้หาประสบการณ์ใหม่ๆ พ่อวีรพงษ์เผยว่าหลังจากที่ไม่ได้เจอกันสองปีเต็มๆลูกก้อยยังเป็นลูกของพ่อเสมอ ไม่เคยจางหายความคิดถึงของพ่อพ่อคิดถึงก้อยมากๆ จนเก็บมาฝันฝันว่าได้กอดก้อย คิดถึงก้อยมากๆจนน้ำตามันไหลออกมาก็เลยได้โพสต์ออกไปจนวันนี้ทำการแสดงที่ขอนแก่นลูกจึงมีโอกาส ได้แวะมาเซอร์ไพรส์พ่อ เซอร์ไพรส์พ่อจริงๆโดยที่พ่อไม่รู้ตัวจนน้ำตามันไหลออกมาอีกครั้งมันปลื้มปริ่มแบบ บอกไม่ถูกเลยครับเราสองคนได้เคลียร์ใจกันแล้ว ความในใจของพ่อและลูกก้อยได้เผยให้กันฟังต่างๆนานาที่ผ่านมาที่เราไม่ได้คุยกัน วันนี้ได้รับการปลดปล่อยแล้ว ในส่วนที่ก้อยจะกลับมาอยู่ที่วงศิลปินภูไทด้วยไหม ยังต้องคุยกันอีกหลายอย่างก้อยบอกว่าขอเวลาคิดทบทวนต่างๆอีกและจะให้คำตอบเร็วๆนี้ครับ